สี่สิ่งเล็กๆที่สร้างผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ในชีวิต หนึ่ง ระวังสิ่งที่แสดงออกไป ไม่สำคัญว่าคุณจบอะไรมา แต่สำคัญว่าคุณแสดงออกกับคนอื่นอย่างไร ไม่สำคัญหรอกครับว่าคุณร่ำรวยมาจากไหน แต่คุณปฏิบัติกับคนทั่วไปอย่างไร ไม่สำคัญว่าคุณยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งแค่ไหน แต่ดูที่คุณทำตัวอย่างไรกับใครที่ต่ำกว่า คุณจะมาจากไหนนั่นไม่สำคัญ แต่พฤติกรรมที่คุณแสดงออกไป จะบ่งบอกความเป็นไปได้ทั้งหมด และเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณครับ สอง อย่ากลัวลำบาก ชีวิตยิ่งเจอสิ่งยากๆ ยิ่งทำให้แกร่งมากขึ้น อะไรที่ไม่ได้มาง่ายๆ จะทำให้คุณต้องยกระดับตัวตนให้เป็นคนที่สมควรได้ครับ นั่นหมายความว่าคุณต้องพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ข้อเสียของการอยากได้อะไรแล้วก็ได้ก็คือ พอไม่ได้แล้วมันจะไปไม่เป็น ข้อดีของการไม่ค่อยได้ คือคุณจะมีภูมิต้านทานการไม่ได้ แล้วทุกการได้มาจะยิ่งทรงคุณค่า เพราะกว่าจะได้คุณต้องทุ่มสุดตัวสุดใจจนกว่าจะได้สิ่งนั้นมาครับ ให้จำเอาไว้ว่ายิ่งเจอชีวิตที่ยากลำบากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คุณแกร่งกล้าได้มากไปกว่าเดิมครับ สาม รู้จักรับและรู้จักให้ เวลามีคนเขาให้อะไรมาให้รู้จักรับไว้แล้วไม่ลืมว่าเขาเคยให้นะครับ แม้จะเป็นคำชมก็ต้องน้อมรับเอาไว้ด้วยความเต็มใจด้วยการกล่าวออกไปว่าขอบคุณ เพราะบางคนปฏิเสธตลอดเวลาโอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับไม่เป็นความจริงโอ้ชมกันเกินไป การทำเช่นนี้ก็เท่ากับเป็นการตอบไปว่าคุณไม่มีค่าคู่ควรกับคำชมนั้นๆและยังเป็นการทำให้ผู้ที่เขาชมเราเสียใจที่เราไม่ตอบรับในคำชมครับ และเมื่อเป็นผู้รับที่ดีก็ต้องเป็นผู้ให้ที่ดีด้วยนะครับ เพราะความเคลื่อนไหวจะทำให้เกิดการเติบโตได้ มีเข้ามีออกมีนอกมีใน มีรับมีให้สมดุลกันครับ ยิ่งให้ออกไปยิ่งเปิดที่ว่างให้ของใหม่เข้ามาได้ ใจที่คับแคบเกินไป ความสุขก็จะเข้ามาไม่ได้เหมือนกันนะครับ สี่ กล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลว อยากให้ตัวเองมีค่าก็ต้องกล้าลงมือทำอะไรสักอย่างครับ เพราะค่าของคนอยู่ที่ผลของการกระทำ หลายคนไม่กล้าทำอะไร เพราะกลัวทำแล้วมันไม่ได้ แล้วก็ต้องมานั่งอายคนอื่นเขา ลงมือทำแล้วยิ้มรับกับความล้มเหลวให้ได้ ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เวลาทำอะไรมันก็ย่อมได้บ้างไม่ได้บ้าง ดีกว่าคนที่เอามือเท้าคางรอเวลา เพราะไม่กล้าลงมือทำครับ ถอนสมอแล้วเอาเรือออกจากฝั่ง เจอคลื่นลูกเล็กบ้างใหญ่บ้าง ก็ยังมีโอกาสไปถึงจุดหมาย ดีกว่าเรือที่จอดอยู่ที่ท่า ซึ่งไม่น่ามีอันตราย รอวันทรุดโทรมจมน้ำไป เพราะไม่เคยกางใบออกไปสู่ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ที่ไหนเลยครับ